จะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสินธารใช่บ้านโต
โอ้โห
ขอบคุณครับ
แล้วอะไรอีกนะเมื่อกี้อะไรอีกนะ
ทำความดีเพื่อความดีนี้ถูกต้อง แม้นปิดทองหลังองค์พระอย่าหวั่นไหว ใคร เดี๋ยวปิดไปก่อนลืมไปแล้วเห็นไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะไม่ปิดเอาไปต่อเลยครับทำความดีเลยนะฮะ
ทำความดีเพื่อความดีนี้ถูกต้อง แม้นปิดทองหลังองค์พระอย่าหวั่นไหว ใครไม่รู้ใครไม่เห็นช่างปะไร ขอเพียงใจพี่กบและพี่บีรู้ว่าดีเท่านั้นพอ
โอ้โห
โอ้
ขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
ขอบคุณครับพี่บี
เนี่ยสุดยอดมากเลย โอ้โหนี่นะครับนี่นะฮะโอ้โหนี่บ้านพี่ตุ๊กนะฮะทีมงานพี่ตุ๊กเนี่ยเพียบเลยนะฮะบ้านพี่ตุ๊ก
น้องจอยหันหน้า สวยๆน้องจอยหันหน้าสวยๆขึ้นมา
โอ้โห นะ นะน้องจอยน้องจอยใช่ไหม
เอ
เนี่ยคนที่ทำ
โอ้โห
อ
ส้มตำให้เราทานวันนี้นี่เป็นรสชาติเด็ดครับ
เราทำส้มตำให้กินวันนี้ อ่ะน้องน้องน้อง
พี่อ้อย
น้องอ้อยใช่ไหมโอ้โห นะครับก็มีนะมีทางนู้นด้วยนะแอบสันทนาการนะครับ มีเสียงเพลงด้วย อ่า โอ้เป็นไงครับวันนี้มาเรียนเป็นไงบ้างครับพี่ เออ
ดีมากเลยค่ะได้ความรู้แน่นมากเลยค่ะ
ได้ความรู้แน่นมาก
ค่ะ
โอ้โห
หายใจออกไหมหายใจออกไหมแน่นมากเลยครับ
เออแน่น <laughs>
ต้องพักสายตาเลยค่ะ
เออพักสายตาเลยนะ
ค่ะ
เออนะครับ อืม
มาดามบีสอนความรู้แน่นมาก
นี่ก็
นี่แหละเขาบอกว่าสองท่านนี้เป็นคนที่เป็นผู้ให้จากข้างในจริงๆ
เนี่ยพี่จักรภพ
ใช่
ที่แบบว่าให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะให้จริงๆนี่แหละท่านเป็นแบบว่าให้จากมาจากข้างในแล้วท่านก็จะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆได้ท่านได้รับกัลยาณมิตรมิตรภาพแล้วก็หน้าที่การงานท่านไปไหนมาไหนนี่ท่านนี่มีสิ่งดีๆคุ้มครองท่านตลอดโดยเฉพาะความดี
อุตส่าห์มา
อืมอืม
ที่ท่านทำความดีนั้นกลับมาคุ้มครองท่านบางครั้งจากหนักมาเป็นเบาแต่บางครั้งนิดๆหน่อยๆจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
อืม อืม
เนาะสิ่งที่ท่านได้รับเป็นอะไรที่สุดยอดเลย นี่แหละเขาว่าถึงคนเราตายเป็นผีมีแต่ซาก
อืม อืม
ขอให้ฝากความดีเป็นอนุสรณ์
อืม
สร้างความดีเอาไว้ให้ถาวร ถึงม้วยมรความดียังอยู่คู่โลกาขอบคุณคร
โอ้โหขอบคุณครัับสาธุสาธุ <laughs>
บ สาธุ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 ครับ
เรียน
โอ้โหสุดยอดเลย